สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และนี่คือรายการตระเวนหม่ำค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะมายมานะคะในชุดแอปแบลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามาทานอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับของหวานนะคะ คุณผู้ชมอากาศมันร้อนขนาดนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดจะนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดับกระหายเนี่ยนะคะ มันก็ต้องพูดถึงน้ำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เรามาดูในส่วนของตำนานกาแฟของร้านร้านหนึ่งค่ะ ในซอยพัทยาอรุโณทัยนะคะ แต่ว่าจะอร่อยและแก้ดับกระหายได้ขนาดไหนเนี่ยนะคะ ก็ตามมาในร้านกันเลยค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้มายืนอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ อ้อยเอ๋ตำนานกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมรายการตะเวนหม่ำนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะอ้อยนะคะเป็นเจ้าของอ้อยเอ๋ตำนานกาแฟภาพอยู่บ้านหนูเลยเวลามาก็จะหาไม่ยากสังเกตป้ายอยู่ใกล้ๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ จะมีป้ายข้างหน้าร้านเลยแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
พี่ชื่ออ้อยแล้ว เอ๋นี่คือ
คือพี่สาวบางคนก็จะเข้าใจว่าชื่อด้านหน้าเอ๊ะเป็นพี่ใช่ไหมจริงๆแล้วตอนไปทำป้ายน่ะ
อ๋ อ ค่ะ ค่ะ
คือเราเป็นคนไปทำเราก็เขียนชื่อเราก่อนเลยอ้าวตายแล้วลืมไปหุ้นส่วนฉันอยู่ในร้าน
<laughs> ค่ะ <laughs> คุณพี่ชื่อไปอยู่ข้างหลังก็ง่ายๆคือเป็นร้านกาแฟสองพี่น้องว่าอย่างนั้นแหละทำไมเราถึงเลือกทำอาชีพนี้ขึ้นมาคะพี่อ้อย
เออ ใช่ก็เลยเป็นงั้น ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยตัวพี่อ้อยเองเนี่ยเป็นแม่บ้านมานานเนาะลูกก็ไปโรงเรียนและอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากทำงานทีนี้ว่าประจวบกับพี่สาวทำงานประจำ
ค่ะ
ถ้าเรามาจอยตรงนี้ก็จะได้เพิ่มรายได้ให้พี่ด้วยก็เลยมาทำกันเปิดร้านกันสองคน
โอ้ ค่ะ แล้วโดยส่วนตัวชอบทานในส่วนของกาแฟโบราณแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ทานกาแฟ
อ๋อจริงเหรอแล้วมัน
จริงเพราะว่ากินแล้วใจจะสั่นแต่ว่าชอบทานชา
อ้าวเหรอคะ อ๋อ
ชอบทานชาจ้ะ
คือในตัวของกาแฟเนี่ยไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าคือชอบชาชอบนมเย็นชอบอะไรแบบนี้มากกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะจริงๆแล้วไม่ชอบทานชานมด้วยเพราะว่าเวลาเราไปซื้อกินเรารู้สึกเหม็นคาวก็ส่วนมากจะกินแต่ชาดำ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะกินแต่ชาดำ
อ๋อก็จะเป็นลักษณะนั้น พี่อ้อยคะ แล้วเราเนี่ยไปทานชาเย็นหรือว่าชาดำเย็นที่อื่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหม็นคาวนะ
ค่ะ
แล้วร้านของเราล่ะพี่อ้อยทำเนี่ยมันก็ต้องมีการชิมเชิมอะไรแบบนี้
ใช่
มันอร่อยใช่ไหมคะ
ก็ของพี่อ้อยต้องบอกเลยว่าอร่อยตอนแรกที่ขายเองก็ไม่กินชานมนะพี่อ้อยกินชาเขียวเพราะว่าในความรู้สึกของเราคือทานชานมแล้วเหม็นเหม็นคาวมันก็จะไม่นั่นมีอยู่วันก็ลูกค้าสั่งผิด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครกินแน่เสร็จเราก็ต้องชิมเอง
อ่า เมนูอะไรเมนูอะไร
ชานมค่ะที่ตัวเองไม่ชอบกินที่อื่นนี่แหละเพราะเวลาชมเหม็นคาว
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ก็จะเป็นต้องชิมอ้าวตายหาพระเจ้าช่วยกล้วยทอดของเราอร่อยด้วย
อร่อยใช่ไหม
ใช่ก็ทุกวันนี้ก็เลยชอบกินชานมก็เลยหยุดชาเขียวก็กินชานมเลยของพี่
ปกติไปเลยแล้วทำไมมันถึงอร่อยขนาดนี้มันต้องมีแบบจุดเด่นเป็นข้อๆบ้างสิไหนพูดให้ฟังหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
ปกติไปเลย อืม เริ่มแรกโดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อย่างหนึ่งต้องมาจากใจเวลาชงเราต้องชงเหมือนเรากินเอง
ค่ะ ใช่ พี่จะบอกว่าพี่ใส่ใจลงไปด้วยในชา
แม่เลยบางทีบอกลูกค้าใส่ผงชูรสลูกค้าหัวเราะใหญ่แต่ผงชูรสที่ร้านก็คือเราใส่ใจเนี่ยคือเรากินยังไงเราชอบแบบไหนเราชอบของอร่อยเราชอบของสะอาด
เออ ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำให้มันเป็นได้ลักษณะนั้นเลยที่ร้านืคุณภาพเรื่องความสะอาดมีแน่นอน100%
อ ม ค่ะ 100%ให้คะแนนเต็มเลย
ใช่ ใช่คุณภาพเรื่องของวัตถุดิบสินค้าที่เรานำมาขายนี่ก็บอกได้เลยว่าเราคัดแล้วว่ามันต้องเป็นรสนี้เท่านั้นถ้าวันไหนอย่างช่วงที่นมยี่ห้อที่ร้านขายเนี่ยมันขาดตลาด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ตะเวนหา ไป
คือ
ศรีราชาไปชลบุรีก็ไปนะเพื่อให้ได้นมอันนี้
เพื่อให้ได้แบบเดิมคือบางร้านเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยเอ้ย
ใช่
ลูกค้ารีบไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยอันนี้ไปก่อนละกันอันนี้ไปอันนี้ไม่
อ่าอ่า อืมอืม ไม่ไม่ไม่ที่ร้านไม่เลย
แสดงว่าเรานอกจากจะใส่ใจเรื่องของรสชาติแล้ววัตถุดิบเราก็ใส่ใจเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้โหเราขายมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่อ้อย
ใช่ ถูกต้องเลยใช่ ก็ถ้ารวมนะปัจจุบันก็2 ปีกว่าแต่ว่าช่วงปีแรกๆที่ขายเลยจะขายอยู่อีกฝั่งหนึ่งของร้าน
อืม อ่าอยู่ในซอยอรุโณทัยคุณผู้ชมอ่า
จ้าและทีนี้ ใช่ใช่ใช่ใกล้เคียงกันอย่างลูกค้าบางคนมาช่วงนี้อ้าวร้านพี่อ้อยพี่เอ๋หายไปไหนจริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนละกระโดดข้ามฝั่งถนนไปตรงนั้นเอง
ค่ะ นิดเดียวเยื้องๆกันเองใช่ไหมคะโอ้โหเราพูดคุยมาทั้งหมดแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเด็ดมันดีขนาดไหนแล้วรสชาติมันจะหวานเกินไปหรือเปล่าหรือมันจะจืดๆกลมกล่อมธรรมดาพูดแบบนี้ไม่รู้มายขอเป็นตัวแทนคุณผู้ชมละกันพี่อ้อยขอทั้งชงเองทั้งชิมเองแต่ว่าใช้สูตรของพี่อ้อยพี่เอ๋นะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ได้ได้ ได้ค่ะ ได้แต่ก็มีติงนิดนึงอย่างที่ร้านนี่ในกรณีที่ว่าเอ๊ะทำไมที่ร้านอย่างบางคนมาทำไมเดี๋ยวสั่งรสนั้นสั่งรสนี้แต่ละคนสไตล์การกินไม่เหมือนกันเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเนาะเราชอบเปรี้ยวชอบหวาน
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางคนชอบกาแฟมากชอบกาแฟน้อยชอบหวานมากชอบหวานน้อยบางคนมาแทบจะไม่ใส่นมเลยนะ
อืม ค่ะ จริงเหรอ
ขอเป็นกาแฟดำแต่ว่าชอบนมสดที่ร้านมากมันเข้มข้นใส่แทนนมข้นไปเลยอ้าวก็ได้อย่างบางคนมาก็พี่ชอบกินกาแฟมากเลยขอกาแฟ5ช้อนได้ไหม
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ค้าตกใจนิดนึงเอ๊ะ
อึ้งกันไปเลยทีเดียวห้าช้อนนี่กะไม่หลับเลย
ยี่ 25 บาทนี่5ช้อนแม่ค้าก็ตายห่าแล้วเนาะ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็หยวนหยวนไปบางคนกินกาแฟน้อยใช่ไหมก็เอามาหยวนหยวนกันไปก็ไม่ได้เพิ่มราคาอะไรนะ
ค่ะ อ่าใช่ อืมแล้วก็แบบ25 บาทเหมือนเดิมวัตถุดิบไม่มีกักแน่นอนนะคะฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันในเคาน์เตอร์กันดีกว่าพี่อ้อยว่ามันจะเด็ดมันจะดีขนาดไหนนะคะตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะ โอเคตามมาค่ะ
มาดูกันดีกว่าค่ะว่าที่ร้านแห่งนี้นะคะมีเมนูน้ำเนี่ยทั้งหมดกี่เมนูด้วยกันคะพี่อ้อย
โอ้โหถ้าให้นับแม่ค้าชงทุกวันนี่ ไม่เคยนับนะว่ามีกี่เมนูแต่ว่า
ประมาณคร่าวๆสิ
คร่าวๆก็ น่าจะสักประมาณถึง20ประมาณเกือบ20 ประมาณนั้น
อ๋อถึง20 ถือว่าเยอะ
แต่ว่า ก็ถือว่าแต่ละอย่างชาเขียวมันก็จะ apply ไปเป็นชาเขียวนมชาเขียวเย็นคล้ายๆชาดำ
ค่ะ อ๋อ เรียกว่าบางคนเนี่ยเขาอยากที่จะ adapt กับอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ไปก็ได้ซึ่งเราก็พร้อมที่จะทำตามใจคุณผู้ชมอยู่แล้วแล้วก็คุณลูกค้าใช่ไหมคะทีนี้เมนูที่เป็นเมนูแบบเด็ดๆที่ขายดีแล้วก็ที่พี่อ้อยพี่เอ๋แนะนำเลยเนี่ยเป็นเมนูอะไรบ้างอะคะ
อืมใช่ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ก็ถ้าช่วงนี้อากาศร้อนก็อยากสร้างความสดชื่นหน่อย fresh ๆหน่อยก็จะเป็นชาเขียวมะนาว
ใช่มันร้อนมาก ค่ะ ชาเขียวมะนาวโอ้ใช่แบบมีมะนาวจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดใช่ไหมคะแล้วก็มันเข้ากันอย่างลงตัวเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะคะปกติแล้วเนี่ยชาเขียวมะนาวหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยมันคือชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวของเราไม่มีน้ำผึ้งเหรอคะพี่อ้อย
จ้า ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ ของเรามีน้ำผึ้งแต่ในเมื่อน้ำผึ้งไม่มีคุณภาพก็จะตัดตรงนั้นไปรอ
อ๋อ
รอให้ได้ของดีๆก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เราสั่งจากน้ำผึ้งของโอท็อป
ค่ะ อืมเป็นแบบว่าสูตรเฉพาะเลย
กัน ใช่แต่นี้พอของหมดติดต่อไปไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดจากอะไรก็เลยต้อง
ค่ะ
adapt ให้กลายเป็น
ชาเขียวมะนาวก็คือตัดน้ำส่วนของน้ำผึ้งออกไปแต่รสชาติเป็นไงคะ
น้ำผึ้งชาเขียวมะนาวก็คือ ใช่แต่ ก็ลูกค้าก็ไม่ได้หมายว่าเออไม่มีน้ำผึ้งแล้วก็จะนั่นนี่พอกลับมากินเออมันอร่อยนะ
ค่ะ มันก็ปกติเหมือนเดิมเลยแล้วนอกจากชาเขียวมะนาวแล้วยังมีเมนูอื่นๆที่เป็นเมนูแบบว่า
ใช่ใช่
recommend อีกไหมคะพี่อ้อย
จริงๆที่ร้านนี่ที่จะขายเป็นยอดอันดับหนึ่งก็คือชานม
โอ้ชาสีส้มใส่นมค่ะ
ชานมใช่บางคนจะเรียกชานมบางคนจะเรียก
ชานมเย็น
ชานมเย็น
บางคนก็ชาเย็น
ใช่แต่บางคนมาสั่งเสร็จปุ๊บพอทำให้เสร็จอ้าวทำไมไม่ใช่สีชมพูอันนี้บอกก่อนเลยนะคะหลายๆคนจะสงสัยคือชาที่เป็นสีชมพูอย่างเด็กๆมาพี่อ้อยพี่อ้อยนมชมพูถุงหนึ่ง
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
แม่ค้าก็โอเคเด็กๆคุยเล่นกันไม่เป็นไรคือชานมกับชานมเย็นจะสีต่างกันชานมเย็นก็คือจะใช้ตัวน้ำหวานตัวสีแดงตัวนี้นี่
อ่า ค่ะ เฮลบอย
ใช่จะเป็นตัวนี้จะผสมจ้าตัวนมเย็น
นมเย็นตัวนมเย็นค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นชานมเย็นจะเป็นตัวสีส้มสีส้มค่ะ
สีส้มจะเป็นผงชาที่ไม่ใช่ผง
ไม่ใช่ผงพี่อ้อยจะเป็น
เป็นอะไรนะคะเป็น
จะเป็นชาแล้วก็ต้องมาชงก่อน
เออแบบว่ามีขั้นตอนกรรมวิธีของพี่อ้อยเองอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเมนูเขาเรียกว่าฮอตฮิตอีกหนึ่งเมนูใช่ไหมคะแล้วมีเมนูอื่นๆอีกไหมคะพี่อ้อยที่แบบอยากแนะนำ
ชงเสร็จใช่ถูกต้องใช่อืมค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็ ที่ร้านก็จะมีเป็นพวกกาแฟก็มีกาแฟเนสแล้วก็กาแฟโบราณแล้วก็อย่างตัวกาแฟอย่างบางคนไม่ชอบกาแฟเวลามาพอเจอเราไม่อย่างที่ร้านเราเนี่ยเราไม่ใช่เป็นกาแฟสด
อ๋อ กาแฟพูดได้เลยพี่อ้อย ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างลูกค้ามาก็อยากขอคาปูอยากขอเอสเปรสโซ่
เออเราทำได้ไหมอะ
ตัวของพวกนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า
ค่ะมันเป็นยังไงคะพี่อ้อย
จริงคือเวลาที่เราซื้อเป็นพวกวัตถุดิบที่สำเร็จมาเนี่ยรสชาติมัน drop มันอ่อน
อ๋อ
พอเวลามาทำจริงพี่อ้อยก็ต้องเติมในสูตรของพี่อ้อยที่เพิ่มความเข้มข้นให้เข้าไป
ค่ะ อ๋อเรียกได้ว่าเราไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ทำทำสักแต่ทำเพราะอะไรคุณผู้ชมนึกผงสำเร็จออกใช่ไหมที่มันจะเป็นสีแบบว่าอ่อนๆมีอะไรแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
ผสมกันแต่พี่อ้อยเนี่ย mix and match ออกมาเป็นเรียกว่าเป็นสูตรอ้อยเอ๋ตำนานกาแฟ
ต้องมิกค่ะต้องมิก ถูกต้องถูกต้องเลยค่ะจ้ะ
แบบนี้กันเลยอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ร้านแห่งนี้มีถ้าอย่างนั้นเราพูดมาคร่าวๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่อ้อยยกตัวอย่างวิธีการทำหนึ่งอันเลยดีกว่าละกันแต่เราไม่ต้องบอกหรอกนะว่ามีอะไรบ้างแบบทำไปเลยคร่าวๆพี่อ้อยเอาเป็นชาเขียวมะนาวแล้วกัน
อืม โอเค โอเค อือหือ โอเค โอเค โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะจ้ะ
เริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ
นะคะ
เราต้องเตรียมชาเขียวก่อนใช่ไหมคะตอนแรก
ค่ะอันนี้สำคัญเมื่อกี้ที่เมื่อสักครู่ตอนเรายังไม่ได้พูดคุยกันเนาะ
ใช่
ก็ต้องชาเขียวนี่สำคัญตรงที่ว่าเวลาที่เราทำชาเขียวนมเย็น
ค่ะ
ชาเขียวจะเป็นชาที่ชงทิ้งไว้แล้วก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่เอามาทำเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวซึ่งตอนนี้เราไม่มีน้ำผึ้งนะก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช้ก็จะเป็นชาเขียวมะนาว
ทุกครั้งจะต้องชงใหม่ทุกครั้งเลยถ้าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าชาเขียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราชงทิ้งไว้นานๆมันจะมีความเฝื่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือง่ายๆคุณผู้ชมชาเขียวที่คุณผู้ชมเห็นในหม้อตุ๋นๆเนี่ยนะเรียกๆอะไรกันภาษาศัพท์ชาวบ้าน
จ้า ค่ะ
<laughs> คือถ้าเรามาชงเป็นชาเขียวนมเนี่ยมันกินได้เลยปกติแต่เมนูนี้
ค่ะ ถูกต้อง
no นะจ๊ะห้ามเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะเราต้อง
จ้า แล้วต้องบอกว่าร้านพี่อ้อยเท่านั้นที่ก็คืออย่างที่ร้านเนี่ยก็คือจะใส่ใจก็คือจะไม่เอาอันที่ชงแล้วเนี่ย
ทำใหม่ตลอด ค่ะ ไม่ลักไก่
ใช่ไม่ลักไก่ก็จะชงใหม่ๆให้ทุกครั้งนะคะ
เราชงใหม่ให้ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อโดดเด่นของเราเลย
ใช่ค่ะ จ้า มะนาวช่วงนี้ก็นะคะราคา
แพงใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยเวลาลูกค้าขอเปรี้ยวๆก็แม่ค้าก็สะเทือนใจนิดนึงแต่นะก็ทำค่ะ
แต่ <laughs> เนอะเราก็ต้องตามใจลูกค้านิดนึงพี่อ้อย
ก็ทำให้ใช่ค่ะตามใจค่ะ
อันนี้พอเราบีบมะนาวเสร็จแล้วเรายังไงต่อคะ
ก็คือตอนเมื่อสักครู่เราชงชาตัวใหม่ไว้แล้วเนาะ
ชาเขียวเนี่ยเราเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ชงเรียบร้อยแล้ว
หุยพี่อ้อยอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราคอยชงชาใหม่เรื่อยๆมันเปลืองไหมอะคะ
ถามว่าเปลืองไหมเปลืองแต่หนึ่งเวลาเราขายเราไม่ใช่แค่ว่าขายแล้วลูกค้าไปเลยเราอยากให้เขากลับมาอีกคือ
เออ ค่ะก็ต้อง
อะไรที่เราทำก็คือทำให้สม่ำเสมอทำด้วยใจเราชอบกินของแบบไหนเราชอบกินของอร่อยเนาะ
ค่ะ เออ ใช
ราคาก็คือต้องแตะต้องได้
่ ใช่
ก็คือมาที่นี่ไม่ต้องห่วงใช่โอเคค่ะ
แล้วก็โอเค เอาใจเขามาใส่ใจเราคุณผู้ชมน่ารักมาก
ถูกต้มเลย นิดนึง
มีการเกลี่ยแบบมัน
ก็ถ้าเกิดเวลายุ่งๆมากก็จะได้
เม็ดเอานิดนึง
feel มะนาวเต็มๆคือบางทีพี่อ้อยก็ไม่ทัน
<laughs> มีเม็ดบ้างอะไรบ้างเราบอกลูกค้ากันอย่างนี้กันเลยนะคะ
มีเม็ดบ้างอะไรบ้าง ใช่ก็บ่งบอกเลยว่า fresh
อ่ะ พี่อ้อยคะเราให้รู้สึกอ่ะตักได้เลยค่ะรู้สึกว่าไอ้เรื่องของน้ำตาลทรายเนี่ยพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้คือ
เราใช้เฉพาะบางเมนู
ชอบ คือเมนูที่ใส่น้ำตาลที่ร้านจะใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะ
อืม ค่ะ
คือเมนูที่ใส่น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะมีแค่ตัวโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
ชาดำแล้วก็ชาเขียวมะนาวเท่านั้น
ชาดำ ชาเขียวมะนาวเท่านั้นนอกนั้นเนี่ยนะคะเป็นนมแบบว่านมสดนมข้นล้วนๆคุณผู้ชมบางร้านเราอาจจะเห็นว่ามีการแบบเฮ้ยน้ำตาลบ้างผสมผสานกันไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละร้านจะแล้วแต่ละสูตรเนาะ
แล้วแต่สูตรของเขาแล้วแต่คนชอบด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นบ๊วยบ๊วยก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงใช่เพราะพวกนี้มันไม่มีนมเนาะมันก็ต้องเพิ่มบ้างนิดหน่อย
ค่ะ เพิ่มรสชาติ อ๋อ โอเคค่ะมาต่อเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ
ไม้ก็ยืนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นกำลังใจนะคะก็ดูแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์อ่ะ ดูสีชานะคะ สีชามันจะแตกต่างจากแบบว่าที่เราตุ๋นๆแบบว่าไว้นานอยู่แล้วเหรอพี่อ้อย สักครู่เนาะที่พี่อ้อยเทแยกเอาไว้ อันนี้คือที่ตัวที่ตุ๋นมานานแล้วคุณผู้ชม ทีนี้จะแยกไว้ก็จะไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวพอทำเมนูซีนี้เสร็จก็เทลงได้แล้วก็เพราะว่าเมนูที่เป็นใส่นมเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะโอเคเดี๋ยวชงนิดนึง อันนี้คือ ชาเขียวผสมกับน้ำตาลทรายแดงก็ไม่สงวนนะพอดูแล้วยังไงก็แอปไม่ได้อะไม่
เมนูเด็ดๆตั้งอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีหลากหลายไซส์นะคะแล้วก็มีแบบถุงด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามพี่อ้อยนะคะว่าในส่วนของราคาแต่ละบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าอย่างแก้วเล็กก็จะเป็นตัว 22 ออนซ์นะก็จะราคา
ค่ะ
20 บาท
20 บาท
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนถุงเดี๋ยวข้ามมาถุงก่อนถุงนี่คือเป็นตัว standard ของที่ร้านเลยคือ 25 บาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าว่าเมนูไหนที่เป็นเมนูมะนาวหรือเป็นตัวคาราเมลก็จะเป็น
จ้ะ
30 บาท
อ๋ออันนี้คือเราเข้าใจเพราะว่าวัตถุดิบมะนาวเนาะ
แต่ ใช่ ใช่เล็กอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นเมนูมะนาวกับคาราเมลเนี่ยเวลามาใส่เป็นตัวแก้ว
ค่ะ
32 ออนซ์ก็จะขอเพิ่มอีก
ค่ะ
5 บาทนิดนึงเป็น 35 บาทเพราะว่ามันมีต้นทุน
อ๋อ ค่ะกรณีเป็นเมนูมะนาวนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเมนูทั่วไปเนี่ยเริ่มต้นที่20 25 แล้วก็มา 30 นั่นเองอันนี้คือราคานะคะก็เรียกว่าเอาใจคุณลูกค้าแน่นอนเพราะว่าถึงแม้ว่าวัตถุดิบหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแต่เราก็ยังคงมุ่งมั่นในการที่จะคงราคาเท่าเดิม
จ้ะ ค่ะ แล้วก็ 30 ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ถึงแม้จะมีปาดเหงื่อปาดน้ำตากันบ้างใช่ไหมพี่อ้อย
ก็มีบ้างบางทีขายเพื่ออะไรเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะทั้งวันเลยเนี่ยอยู่ข้างหม้อข้างเตาแต่ก็อย่างว่านะคือเศรษฐกิจมันก็คงไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดไปหร่อกก็ช่วยๆกันไป
ค่ะ เออ ใช เนาะมันก็ต้องมีขึ้นมีลงช่วยๆกันไปคุณผู้ชมทีนี้นะคะนอกจากเรื่องของราคาแต่ละบรรจุภัณฑ์ไปแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันดูมาขนาดนี้ฉันอยากรู้แล้วว่าที่ตั้งร้านที่มันชัดเจนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะก็ระบุกับคุณผู้ชมได้เลยค่ะบอกได้เลยพิกัด
อืม จ้ะ โอเค จ้ะ โอเคค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามาบิ๊กซีเอ็กซ์ต้าเนาะตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยอย่างบางคนก็จะเรียกซอยโสพล
ค่ะ อ่า
พอมาถึงเลี้ยวเข้ามาสักประมาณ
ค่ะ
50 เมตรจะเจอแยกที่มี Family Mart เนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านพี่อ้อยเนี่ยจะอยู่ติดกับ อพาร์ตเมนต์วนาพรนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะอยู่เยื้องๆกับ Family Mart คือมองข้ามมาก็จะเห็นป้ายเลย
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้ามาในซอยอะเรียกว่าซอยโสพลหรือว่าซอยพัทยาอรุโณทัยเนี่ยนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเห็น
อืม ใช่ค่ะ
Family ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมแบบว่ามองหาได้เลยเพราะว่าหน้าร้านจะมีป้าย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือหาง่ายมากๆนะคะในส่วนของที่ตั้งร้านแล้วเห็นว่าเราเนี่ยมีการแบบรับ
ค่ะใช่
Delivery กันด้วย
ถูกต้องค่ะ
ยังไงคะพี่อ้อยรายละเอียด
ก็คือว่าอย่างสาวออฟฟิศ
ค่ะ
แล้วก็หรืออย่างแบบบางทีช่างทำงานแล้วทิ้งงานไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีเพราะว่าที่ถุงเนี่ยมันจะมีเบอร์พี่อ้อยกับพี่เอ๋เนาะก็คือสามารถโทรมาว่าเออเอามาส่งให้หน่อย
อา ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยห้าตั้งแต่5ถุงขึ้นไปล่ะก็วิ่งไปส่งให้แล้ว
ค่ะ อ๋อก็รับ Delivery แล้วนะคะแล้วในส่วนของถุงแบบนี้นะคุณผู้ชม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ถุงกระดาษแบบนี้ไม่ได้ช่วยแต่ว่าเรื่องของการรักษาความเย็นนะถุงนี้มีค่าสำหรับร้านอ้อยเอ๋ตำนานกาแฟค่ะยังไงคะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ก็คือในกรณีที่เป็นถุงเท่านั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วกระดาษที่ร้านเนี่ยมันเป็นตัว5
ค่ะ
กรัม
อา
คือมีความหนา
แบบหนาแล้วก็คือไม่ได้เปื่อยง่ายๆถ้าโดนน้ำค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือหลังจากที่เรากินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รู้สึกว่าถุงอาจจะมีเปียกบ้างอะไรบ้างไม่ต้องทำอะไรเลยเอาถุงพลาสติกออกเนาะคว่ำไว้เฉยๆหลังจากนั้นก็แค่พับตามรอยปุ10ถุงก็เอามาแลกได้หนึ่งเมนูยกเว้นแค่เมนูมะนาวกับคาราเมลเท่านั้นอันอื่นก็ปกติ
อา ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อแค่เมนูมะนาวกับคาราเมลเนี่ยแลกไม่ได้นะแต่ว่า 10ฟรี1ทุกเมนูกาแฟปกติทั่วไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมเลิศเลอ perfect ทั้งราคาแล้วก็รสชาติแน่นอนนะคะเดี๋ยวมายจะขอลองชิมตอนหลังแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอมอบป้ายความอร่อยนะคะคือเป็นธรรมเนียมของตะเวนหม่ำพี่อ้อยนี่เลยมอบเลยส่งมอบกันอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นป้ายที่แบบการันตีความอร่อยคุณผู้ชมเห็นป้ายเหลืองๆแบบนี้นะคะร้านอ้อยเอ๋ตำนานกาแฟนะคะไว้ใจวางใจได้นะคะมายลองมาชิมแล้วไม่ท้องเสียแน่นอน
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลย โอเคจ้ะ ขอบคุณ
อร่อยด้วยค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับร้านอ้อยเอ๋ตำนานกาแฟนะคะ และคุณผู้ชมท่านใดมีร้านอาหารดีๆแบบนี้ อยากจะให้เรานะคะ ไปลองตระเวนหม่ำก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ วันนี้มายนะคะ แล้วก็พี่อ้อยต้องขอลาไปก่อนค่ะอ๋อลืมบอกที่ร้านนะคะ มีขนมปังอร่อยๆด้วยนะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยค่ะยังไงมาลิ้มลองกันได้โอเคค่ะวันนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะหนูเป็นคนไม่กินชาเขียวนะบอกเลยแบบหวานแหลมอะพี่
แล้วจะมีคาวนมไหมเหม็นคาวนมไหม
ไม่
นั่น
คือ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีนี่อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ